แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์รีวิวรถ Toyota Fortuner 2026 เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 400 คำครอบคลุมทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาโดยไม่มีหัวข้อให้เหมาะสำหรับช่อง YouTube สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมรถ SUV ที่หลายคนรอคอยกับ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 ซึ่งในรุ่นใหม่นี้มีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอก ภายในและสมรรถนะที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Fortuner 2026 มากับดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและล้ำสมัยกว่าเดิม ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เพรียวบางพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูแข็งแกร่ง กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น มองจากด้านข้างก็ยังคงความสูงและความบึกบึนเหมือนเดิม ล้ออัลลอยมีให้เลือกทั้งขนาด 18 และ 20 นิ้ว ส่วนด้านท้ายมีไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหรายิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการอัปเกรดอย่างชัดเจน แดชบอร์ดออกแบบใหม่ด้วยวัสดุแบบ Soft Touch พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ เบาะนั่งคู่หน้ามีระบบระบายอากาศ มีไฟสร้างบรรยากาศและแท่นชาร์จไร้สายเพิ่มความหรูหราให้กับการขับขี่ ทางด้านขุมพลัง Fortuner 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้ขับได้ลื่นขึ้น เสริมด้วยระบบ Mild Hybrid ช่วยประหยัดน้ำมัน และยังคงมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่รองรับการใช้งานแบบออฟโรดอย่างเต็มที่ ในเรื่องความปลอดภัย Toyota Safety Sense ก็มีมาให้เกือบทุกรุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบตรวจจับจุดบอด สำหรับราคา Fortuner 2026 ในไทยจะเริ่มต้นประมาณ 1.5 ล้านบาท และอาจสูงถึง 2 ล้านบาทในรุ่นท็อป ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งด้านความทนทาน เทคโนโลยีและสมรรถนะ แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรกับ Fortuner รุ่นใหม่นี้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นสำหรับอ่านออกเสียง Voice Over หรือเวอร์ชั่นตัดต่อวิดีโอพร้อมภาพประกอบ แจ้งผมได้นะครับ